กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติที่เคารพ กับผมนายสุรเดช จิรัฐิติเจริญในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านการคมนาคมทางบกและทางราง ขอขอบพระคุณท่านพลเอกยอดยุทธบุญญาธิการประธานคณะกรรมาธิการการคมนาคมวุฒิสภา ที่ได้มอบหมาย ให้จัดทำและรายงานการศึกษา เรื่องแนวทางการพัฒนาสถานีบรรจุและแยกสินค้ากล่อง หรือ ไอ ซี ดี ลาดกระบัง ในระเบียบวาระการประชุม วุฒิสภาในครั้งนี้ ตามที่ท่านประธานคณะกรรมการการคมนาคม ได้กล่าวถึง ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ในด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์และดิจิทัล โดยเฉพาะการเพิ่มปริมาณสินค้า ทางรางซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาการคมนาคมของประเทศไทย ดังนี้ ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่ารัฐบาลมีนโยบายการลงทุน พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การขนส่งและการคมนาคมของประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ โครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมทางบกและทางราง เพื่อเชื่อมโยงการขนส่งสินค้าหลายรูปแบบ ลดต้นทุน ในการขนส่งสินค้า และการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ รวมทั้ง การพัฒนาให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านการขนส่งและโลจิสติกส์ของภูมิภาค ก้าวสู่ความเป็นชาติ การค้าและบริการ สถานีบรรจุและแยกสินค้ากล่องณลาดกระบังหรือ เรียกโดยย่อว่า ไอ ซี ดี ลาดกระบัง เป็นประตูการค้าที่สำคัญ เชื่อมโยงการขนส่งและสนับสนุนการนำเข้าและส่งออกของประเทศผ่านท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งมีผู้ประกอบการให้บริการ หก สถานี สัญญาสัมปทาน ดังกล่าวช่วงแรกเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และ สิ้นสุดลงเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า รวมระยะเวลา สิบ ปี หลังจากนั้นมีการต่อสัญญาออกไปอีก ห้า ปี และสิ้นสุดสัญญาวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นมาถึง สิบสอง ปี ปัจจุบันยังไม่มีผู้รับสัมปทานที่แท้จริง นำมาสู่การบริหารการ จัดการและการพัฒนาอย่าง เต็มประสิทธิภาพ ทำให้เสียโอกาสทางเศรษฐกิจและสร้างศักยภาพในการแข่งขันด้านโลจิสติกส์ของประเทศ จากสภาพดังกล่าว คณะกรรมาธิการการคมนาคมวุฒิสภา ซึ่งมีภารกิจในการติดตามเสนอแนะ เร่งรัดการดำเนินการ ตามแผนการปฏิรูปประเทศและ ยุทธศาสตร์ชาติ ท่านประธาน คณะกรรมการ ท่านพลเอกยอดยุทธบุญญาธิการ จึงแต่งตั้งคณะทำงานศึกษาแนวทางการพัฒนาสถานีบรรจุและแยกสินค้ากล่อง ไอ ซี ดี ลาดกระบัง เพื่อนำเสนอข้อมูลและสาระสำคัญแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปพิจารณาแก้ไขปัญหาสถานี ไอ ซี ดี ลาดกระบังดังกล่าวต่อไป การศึกษาได้สำเร็จสมบูรณ์แล้ว ก็ผมขอเชิญดรสุนทรประจน ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการด้านการคมนาคมทางบกและทางราง ได้นำเสนอสรุปผลการศึกษาให้ทุกท่านทราบในโอกาสต่อไปขอบคุณครับ